ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่องบ้านซันฟาร์มนะคะ วันนี้เรามาเปิดคลิปที่สองนะคะ ต่อจากคลิปแรกเนาะ คือการตอนกิ่งแบบดั้งเดิมนะคะ ที่เราเอามาประยุกต์เป็นของเราเองนะคะ ปกติจะใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันเลยนะคะ แต่ว่าเรามีเทคนิคดีๆค่ะทุกคน ใครอยากรู้ไปดูได้เลยนะคะที่คลิปหนึ่งค่ะ โดยใช้เวลาแค่ไม่เกิน สามสิบ วันเท่านั้นค่ะ สามารถตัดชับพร้อมปลูกได้เลยค่ะ ข้อสำคัญก่อนตัดกิ่งนะคะ ให้สังเกตราก รากที่งอกใหม่จะเป็นสีขาวค่ะ แล้วค่อยๆเปลี่ยนสีเข้มขึ้นจนเป็นสีน้ำตาลนะคะ การที่รากเยอะแข็งแรงแล้วก็ใหญ่มากขนาดนี้เกิดจากการที่เราทดลองทำหลายๆวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการควบแน่น การชำน้ำ แต่ว่าวิธีนี้ได้ผลดีที่สุดเลยค่ะ อันนี้เกิดจากการทดลองจากต้นหม่อนเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดต้นอื่นเรายังไม่ได้ทดลองนะคะ ถ้าเพื่อนๆทดลองแล้วให้ผลดียังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์แบ่งปันความรู้กันนะคะโอเคค่ะ อันนี้หลังจากที่เราตัดกิ่งกันเรียบร้อยแล้ว เราก็มาแกะแรปเพื่อทำการลงดินกันเลยค่ะ การที่เราแรปนะคะ จะช่วยทำให้น้ำไม่ระเหยเร็วค่ะ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็ยังทำให้รากเจริญเติบโตได้ดีด้วยนะคะ ว้าว โอ้โห เพื่อนๆดูสิคะ รากใหญ่ รากเยอะ แล้วก็รากแน่นมากๆด้วยค่ะ บางทีถุงที่เราใช้ตอนนะคะ อาจจะมาเบียด แล้วก็ติดได้ เพื่อนๆสามารถแกะอย่างเบามือเพื่อป้องกันรากช้ำ แล้วก็ลดความเสียหายให้ได้มากที่สุดนะคะ โอเค เพื่อนๆไปดูอีกหนึ่งเทคนิคดีๆในการลงกระถางหรือลงดินได้เลยนะคะ คือการที่เรานำอย่านำส่วนของรากฝังลึกลงไปในดินมากเกินไปค่ะ เพราะจะทำให้พื้นที่ด้านล่างนะคะ เหลือน้อย แล้วอาจมีผลกระทบให้การเจริญเติบโตของรากได้ไม่ดีเท่าเว้นพื้นที่ด้านล่างไว้ให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เพื่อนๆอาจจะงงกัน สามารถดูคลิปได้เลยค่ะ สังเกตได้เลยนะคะว่าเราจะเอาส่วนบนของรากให้พอดีกับขอบกระถาง แล้วก็นำปุ๋ยดินไส้เดือน โอ้โห ดินไส้เดือนยังมีไส้เดือนอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ นำดินไส้เดือนมากบด้านบนได้เลยนะคะถ้าพูดถึงการใส่ปุ๋ยนะคะ บางคนอาจจะรู้ข้อมูลอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าเราอยากจะแนะนำเพิ่มเติม เกี่ยวกับการใส่ปุ๋ย ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมี หรือว่าเป็นปุ๋ยไส้เดือนนะคะ จะแนะนำให้ใส่ด้านบน เพื่อแร่ธาตุด้านบนนะคะ จะได้ไหลลงไปหารากด้านล่างเวลาเรารดน้ำ หรือว่าในวันที่ฝนตก อันนี้คลิปหน้าเนาะเราก็อยากจะมาทำเกี่ยวกับการเลี้ยงไส้เดือน การทำปุ๋ยไส้เดือนที่เราใช้ตอนกิ่งอะค่ะ ก็คือช่วงโควิดอย่างนี้เนาะ เครียดๆเพื่อนๆก็มาหาอะไรทำ เพิ่มทักษะในการเลี้ยงไส้เดือน แล้วก็เลี้ยงง่ายด้วยค่ะ ไม่ยากเลย ถ้าเกิดใครสนใจฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ แล้วก็ถ้ามีข้อมูลอื่นสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถ Comment มาแจ้งได้เลย มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็คือการนำขุยมะพร้าวมาโรยหน้าดินนะคะ เพื่อเก็บรักษาความชุ่มชื้นของดิน หรือถ้าใครไม่มีขุยมะพร้าวสามารถใช้เป็นหญ้าก็ได้นะคะ อันนี้ขุยมะพร้าวแนะนำให้แช่น้ำประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ เพื่อทำให้ขุยมะพร้าวชุ่มชื่นค่ะ อันนี้เราซื้อมาจากที่สนามหลวงสอง หนึ่งกระสอบใหญ่ๆ คือใหญ่มากค่ะ ราคาอยู่ที่ เก้าสิบ บาท ใช้ได้นานมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันกระสอบใหญ่มาก ก็ท่อ พี วี ซี เนาะ อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ต้นไม้แข็งแรงนะคะ เพราะว่าต้นไม้เราเพิ่งลงใหม่เนาะ ก็คือท่อ พี วี ซี ผูกกับเชือกฟางนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นไม้ไผ่ก็ได้นะ แต่คือเรามีท่อ พี วี ซี ที่ใช้แล้ว ก็คือเอามา ดี ไอ วาย ในการทำให้ต้นไม้แข็งแรง ลมพัดรากจะไม่ช้ำนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะเพื่อนๆ เราอยากจะมาสรุปข้อดี การตอนกิ่งแบบดั้งเดิมในแบบของเรานะคะ ก็คือจะให้ผลลัพธ์ที่รากใหญ่ รากเยอะ แล้วก็รากแข็งแรง ทำให้มีโอกาสรอดสูง ถ้าเพื่อนๆคนไหนลองทำตามแล้วได้ผลลัพธ์เป็นยังไง หรือว่ามีข้อมูลตรงไหนที่สงสัยนะคะ สามารถ Comment มาสอบถามกันได้เลย แลกเปลี่ยนความรู้ แชร์ความคิดเห็น เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย